ความเข้าใจที่ถูกต้องเท่านั้น ที่จะพาให้เรานะ พ้นทุกข์ ทางกายและใจได้นะความเข้าใจที่ถูกต้องเท่านั้น ในเมื่อเรามีความเข้าใจที่ถูกต้องก็ปล่อยให้มันไหลเลย นะ คือ เราอะนะ ชอบไป ฝึกจิต นะชอบแสวงหาและชอบฝึกจิตเชื่อว่ามีมันเป็นอย่างนั้น เชื่อว่ามีการอย่างนี้อย่างนั้นตามภาษาสมมุติอยู่ นะ คือมนุษย์โลกไปทำตามภาษาสมมุติ เมื่อเข้าถึงจึงเข้าใจและจึงใช้ภาษาสมมุติ นะเราต้องเข้าถึงมันซะก่อน นะถึงแม้เข้าถึง ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ภาษา ถ้าไม่มีคนมาถามหรือไม่ได้ไปชี้แนะนำทางสัตว์โลก พอชี้แนะนำทางสัตว์โลกเสร็จปุ๊บมันจึงต้องแบบห้ามเชื่อห้ามยอมรับห้ามปฏิเสธและห้ามสรุปอะไรใดๆทั้งสิ้นมันเป็นภาษาสมมติมาชี้ให้เห็น นะสภาวะที่เราเข้าถึงอ่ะมันไม่มีภาษาไม่มีชื่อเรียก มิได้มีเรื่องราวอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยเข้าใจไหม นะไม่ได้มีเรื่องราวอะไรใดๆทั้งสิ้น ไม่มีคนไปดื่มกาแฟ ยาก ยากมันยากพอสมควรเหมือนกัน กูก็ฟังแทบลากเลือดสมัยก่อนนะ ฟังแทบลากเลือดอ่ะแล้วก็เล่นกับความคิด นะเล่นกับการปรุงแต่ง นะคิดว่าสิ่งที่เราปรุงมันมีอยู่จริงเป็นจริงนั่นนี่จริงเล่นกับมันคิดว่า ตัวเองเก่งด้วย นะแล้วไปเล่นกับมันบอกให้เสร็จ ต้องคิดว่าตัวเองโง่ นะกูละโง่ กูบอกให้เลยกูมีความรู้แค่1ช้อนชาเนี่ยเหมือนน้ำตาลในเลือด เหมือนน้ำตาลในเลือดเนี่ย1ช้อนชาเนี่ยน้ำตาลในเลือด1ช้อนชา จิต เปรียบเสมือนอาการยังไม่ตายเปรียบเสมือนแก้วเนี่ยฟังให้ดี มันใสนะแก้วอันเนี้ยจิตมันเปรียบเสมือนอาการยังไม่ตายที่มันจิตสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่องใสกิ๊กเงี้ยอยู่แล้ว เข้าใจไหมใสกิ๊กอย่างนี้อยู่แล้ว เข้าใจไหม พวกมึงเข้าใจไหมฟังให้ดีจิตเปรียบเสมือนอาการยังไม่ตายเหมือนแก้วที่เราเนี่ยมันมีสภาวะเนี่ยแข็ง เรานะจิตเนี่ย สภาวะแข็งเนี่ยของแก้วเนี่ย แล้วมันก็ใสกิ๊กอย่างเงี้ย นะใสเลยมองไม่เห็นอะไรเลยก็คือว่ามันไม่มีเรื่องปรุงแต่งในนี้ เสร็จปุ๊บมึงก็ จะ6หรือ7วะเนี่ย เทเข้าไป พอเทเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยคือการปรุงแต่งแล้ว คือการปรุงแต่งแล้ว สีดำๆของกาแฟเนี่ยเป็นการปรุงแต่ง เป็นการปรุงแต่ง ถ้ามึงฟังให้ดี นะ ถ้ามึง นะมันใสนะมันใสจนมองไม่เห็นถ้ามึงอะนะ ไม่เอามือมาจับเนี่ย มึงจะไม่รู้เลยว่า นี่คือแก้ว มึงจะไม่รู้เลยว่านี่คือแก้ว เพราะมันใสสมมติว่ามึงไม่เทนี่เข้าไปมันจะใสอ่ะ มองไกลๆแต่มันจะใสเลยเห็นไหมมองไกลๆจะใสเลย นะมองไกลๆมันจะใสเลย นะพอใสปุ๊บเนี่ยมึงก็ไม่รู้ว่านี่คือน้ำแล้วนะ มีน้ำในนี้ไหมอะไรเงี้ยเข้าใจไหม มันจะใสจิตเนี่ยมันเปรียบเสมือนอย่างนั้นเลย มันมองไม่เห็นฉะนั้นต้องอาศัยเรื่องปรุงแต่ง ต้องอาศัยเรื่องปรุงแต่ง มาให้เรา เกิดความเข้าใจฉะนั้นมึงต้องเข้าใจเรื่องปรุงแต่งมึงถึงจะเข้าใจจิตหรืออาการยังไม่ตาย นะมึงถึงจะเข้าใจจิตหรืออาการยังไม่ตาย เข้าใจไหม ส่วนความร้อน นะความร้อนเนี่ย นี่คือการปรุงแต่งไปตามธรรมชาติเนี่ยเห็นไหม หมาก็เห็น หมาก็เห็นคนก็เห็นเนี่ย นะ ส่วนความร้อน นะส่วนความร้อนที่อยู่ที่มัน อยู่ในแก้วกาแฟเนี่ยนะความร้อนที่ออกมาใน กาแฟเนี่ย เปรียบเสมือนสมมุติปรุงแต่งสมมุติปรุงแต่งนะสมมุติปรุงแต่ง เปรียบเสมือนสมมุติปรุงแต่ง นะ ซึ่งไม่เรียกว่าร้อน จะเรียกว่าอะไรก็ได้ มันไม่มีภาษาสมมติเข้าใจไหมไม่มีภาษาสมมติ มันจะเรียกว่าอะไรก็ได้ นะ ไม่เรียกว่าร้อนอาจจะเรียกว่า ฮอตได้ไหมไอ้ห่ามึงไม่ต้องเอาภาษาไปสวมทับมันเข้าใจไหม เข้าใจไหม นะกระตุกจิตกระชากใจไหมว่ามึงอะเชื่อว่าภาษาแทนได้มึงเลยหาภาษาไปสวมทับแทนมันเข้าใจไหมเนี่ย พอกูเข้าถึงปุ๊บกูก็จะหาภาษาไปสมทับแทนมันโอ้โหมหัศจรรย์มากๆเลย พอเราเข้าถึงตัวใดตัวหนึ่งคือร้อนเย็นเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงหัวเจ็บปวดคำมึนชานี่แหละเสร็จปุ๊บอยากจะเอาภาษาผสมทับมัน มึงเห็นมันไหม นะมึงเห็นมันไหม ฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ยากพอสมควร ฉะนั้นการฟังธรรมนะ อันดับแรกต้องฟังจากปากพระอรหันต์ก่อนผู้ที่มีเนื้อหนังมังสานี่ซะก่อนจากผู้รู้แจ้งเห็นจริง ซะก่อน นะ ขั้นแรกเลย นะ เพื่อให้เข้าใจตามภาษา ไปพลางๆก่อนและกระตุกจิตกระชากใจ นะทีนี้จะไปถึงขั้นนั้นได้อย่างไรเนี่ย นะถึงจุดนั้นได้ก็ฟังบ่อยๆฟังเสพคุ้นบ่อยๆนะฟังบ่อยๆฟังเสพคุ้นบ่อยๆเสพคุ้นบ่อยๆเหมือนกู กูก็ไม่ได้เล่นบ่อยนะกีตาร์ก็ จับวันละ10 นาที3 นาที2 นาทีอะไรเงี้ยเล่นมัน นะแต่มัน มีพัฒนาการไป เร็วและไวด้วยอะไรประมาณนี้รู้ มันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากๆไอ้เรื่องพวกนี้นะ ก็ นะเดี๋ยวมันจะรู้ของมันเองถ้ามึงได้ไปลูบๆคำๆมันจะรู้ของมันเองนะ ทีนี้ ฟังจากปากพระอรหันต์แล้วเนี่ย นะ เสร็จแล้วเนี่ย ก็ฟังธรรมนะจาก ธรรมชาตินี่แหละ เข้าใจไหม จึงห้ามเชื่อห้ามยอมรับห้ามปฏิเสธและห้ามสรุปและห้ามไปสอนต่อเข้าใจไหมจึงห้ามเชื่อห้ามยอมรับห้ามปฏิเสธและห้ามสรุปและห้ามไปสอนต่อ นะเข้าใจไหม เข้าใจไหม ไอสัตว์อย่างเงี้ย มึงก็ห้ามเชื่อนะครับว่าไอสัตว์คืออะไรไม่งั้นมึงก็จะโกรธกูละเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม เห็นใจมึงยัง เห็นใจมึงยัง นะ มึงไม่ต้องมาใช้กับกู เวลาในการดำรงชีวิตเนี่ยกูมาฝึกมึงฝึกเพลงดาบอยู่ที่ยอดเขา อะไรพุ่นอ่ะสูงๆนะ อะไรนะ สำนักตักศิลาก็ว่ากันไป เสร็จแล้วมึงลงจากภูเขามึงสำเร็จวิชาบรรลุแล้วมึงลงจากภูเขาไปมึงก็ไปดำรงชีวิตไปเป็นจอมยุทธทีนี้มึง เอาสิ่งที่กูชี้ให้มึงเห็นแล้วก็ฝึกฝนไป นะในการที่จะ ให้เกิดความประสบสำเร็จ ในชีวิตมึง นั่นคือตัวนั้น นะ คือ พอมันเริ่มเก่งแล้วทีนี้มันก็จะเล่นอาจารย์ละ ตรงนั้นเป็นเรื่องที่โง่มากๆเลย นั่นเป็นเรื่องที่โง่มากเลยบอกให้ นะพ่อแม่สอนลูกเหมือนกันสอนลูกเพื่ออะไรเพื่อให้มึงไปดำรงชีวิตไอ้ควย กับคนอื่น ที่สอนอยู่ทุกวันนะเพราะว่ามึงไปใช้ชีวิตกับคนอื่นมึงต้องไปทำมาหาแดกกับคนอื่นมึงต้องไป ปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นแล้วมึงไปใช้กับพ่อแม่ไม่ได้ นะนั่นมึงโง่ละ นะ ถ้ามึงใช้กับครูบาอาจารย์หรือพ่อแม่เนี่ยมึงออกไปบนโลกใบนี้ เสร็จ นะ มึงเอาไปใช้กับคนอื่นนะเอาไว้ป้องกันตัว นะ อะไรที่มันจะทำให้มึงอ่ะล้มเหลวในชีวิต ไม่เจริญก้าวหน้ามึงเอาไปใช้ ไม่ใช่ไปใช้กับพ่อแม่หรือครูบาอาจารย์หรือพระอรหันต์ จึงต้องห้ามถกห้ามเถียงห้ามต่อต้านห้ามอะไรทั้งสิ้นอ่ะ นะเขาชี้แนะนำทางมึงจำไว้แค่นั้นนะจำใส่กะโหลกไว้แล้วกัน นะมึงจำใส่กะโหลกไว้ นะเสร็จแล้วถัดมาคือฟังธรรมคือธรรมชาติคนเรามันไม่ฟังธรรม กูจึงเอะใจเรื่อยการฟังธรรมคือการเอะใจ เข้าใจไหมการฟังธรรมคือการเอะใจอ่ะ ไม่ว่าจะฟังจากพระปากพระอรหันต์ก็ช่างหรือฟังจากธรรมชาติก็ช่าง เอะใจเอ๊ะทำไมวะ เอ๊ะต้นนี้ทำไมมะม่วงมันออกยอดวะ มันอยู่หน้าไหนอะไรประมาณนี้ออกยอดได้เลย เนี่ยมันเดือนอะไรวะอะไรประมาณนี้ เอ๊ะทำไมถึงมีเสียงปี่เสียงกรองวะอะไรประมาณนี้ เอ๊ะทำไมมันลมเยอะวะอะไรประมาณนี้ มัน เราต้องเอะใจ นะถ้าเราไม่เอะใจ แสดงว่าเราไม่ได้ฟังธรรม นะเราไม่ได้ฟังธรรม นะพอไม่ฟังเสร็จปุ๊บก็ ทำไมเป็นอย่างนั้น ทำไมร้อน ทำไมตกฝนอ่ะทำไมฝนตกทำไมร้อนทำไมนี่ทำไมนั่นทำไมร้อนไอ้ห่าก็มึงอยู่เมืองร้อนไอ้สัตว์เอ้ยมึงไม่มันไม่เข้าใจอ่ะ ถ้ามึงเข้าใจว่ามึงอยู่เมืองร้อนมึงก็สบายแล้วไม่ต้องไปทุกข์กังวลเลยมึงก็รู้ว่าควรหรือไม่ควรแล้วมึงจะรู้ว่าควรหรือไม่ควรเลยทันที นะทำอย่างไร นะไม่ใช่ไปทำใจนะ อย่างโง่ ถ้ามึงเข้าใจนะ มึงจะไม่ไปโทษธรรมชาติ ทำไมฝนตกหนักทำไมนี่ทำไมนั่นอะไรเงี้ย นะ พอกูเข้าใจกูก็เลือกแล้วพอกูเข้าใจกูเลือกแล้ว กูไม่ชอบสถานที่ที่มันเป็นที่ลุ่ม เฉอะแฉะกูก็ไปอยู่บนเขาดีไหมเขาเขียววัดเขาเขียว ถามว่าอยู่ เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกนะไม่ใช่กูเรียกเขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ย ชายเขา อยู่ชายเขา หลุดจากชายเขาก็จะเป็น เริ่มจะเป็นที่ราบแล้วนะเพราะว่า หลุดจากนี้ไปมันก็จะเป็นทางส่งน้ำที่สามารถส่งได้อยู่ในระดับที่เป็นส่งน้ำจากเขื่อนมาได้อะไรประมาณนี้ อยู่หน้าบ้านมีบ่อน้ำหน้าบ้าน นะ ทีนี้ ถ้าน้ำท่วมในถ้าน้ำมันท่วมใน สิ่งที่กูอยู่เนี่ย นะสถานที่นี้ก็แสดงว่า กรุงเทพเนี่ย คือสระบุรีอยู่ไม่ได้อะกูอย่าบอกว่ากรุงเทพสระบุรีอยู่ไม่ได้ เข้าใจไหมสระบุรีอยู่ไม่ได้เลยเข้าใจไหม เนี่ยเพราะมันอยู่บนเขา นะ ฉะนั้นเราต้องเลือก เมื่อเราเข้าใจแล้วเราต้องเลือกที่จะ ทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้อย่างนี้อย่างนั้นเราต้องเลือก นะ ไปตามสิ่งที่เราชอบ เราต้องการนะเราต้องการ แต่ต้องมีความเข้าใจก่อนไม่ใช่ไปชอบแบบ โง่งี่เง่าหลงงมงายตามปากของคนไม่ใช่คือเราต้องมีวิจารณญาณคือคุณต้องตัดสินใจเองชีวิตมึงเองมึงต้องเลือกเอง ชีวิตมึงเองมึงต้องเลือกเองว่ามึงจะอยู่ยังไงกูไม่ชอบที่ต่ำกูอยู่ที่สูงแล้วกูก็ ชอบหันคือทิศทาง อ่ะ ที่ หน้าบ้านหันไปก็ทิศทะเล หันหลังก็คือภูเขา หันไปภูเขามัน นะ มันตันไปหมดแต่มันก็เป็น back ให้เราด้านหลังอ่ะมันไม่สามารถที่จะมาทำอะไรเราได้เพราะข้างหลังมันมีภูเขาอยู่มึงข้ามมาลองดูสิ ภูมิประเทศมันถึงแบบ เป็นแนวชายแดนไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำ นะเป็นแนวชายแดน นะส่วนด้านหน้านี่ นะ มองเห็นชัดเจนเลย ใครไปใครมามันจะมองเห็นส่วนด้านหลังไม่ต้องมองก็ได้มีตัวกั้นให้มึงเรียบร้อย นะกูก็ชอบอยู่อย่างเงี้ย มันเป็นโง่เฮงของ คนจีนนะคนจีนนะแล้วจะร่ำรวย <laughs> มีคนมาพูดว่าอะไรนะ เปิดตาที่ห้าแล้วจะรวยไหม กูบอกให้เลยมึงกูบอกให้มึงฟังเลยนะถ้ามึงมีความเข้าใจที่ถูกต้องมึงจะรวย รวยความสุขกายสบายใจทรัพย์สินเงินทองด้วยถ้ามึงมีปัญญาแล้วมันหาได้ มันหาได้หนึ่งมึงต้องมีความเข้าใจที่ถูกต้องก่อน ถ้าไม่มีความเข้าใจที่ถูกต้องไม่มีทาง เข้าใจไหมมันคือความเข้าใจที่ถูกต้อง มึงจะรวยบอกให้เลย แต่ทุกวันนี้ไม่มีความเข้าใจที่ถูกต้อง เอาง่ายๆฮะมึงอย่ามีหนี้ ถ้ามึงมีหนี้มึงเสร็จเลยอะ เข้าเนื้อด้วย นะ เผลอๆขายหมดเลยทุกมันเป็นดูเลยมันเหมือนเรื่องนี้เล็กๆน้อยๆนะ ดูเหมือนไม่เป็นไรอะไรประมาณนี้แต่พอเรื่องมันเกิดเสร็จปุ๊บโอ้โหมันมหาศาลเลยอะ คือการผ่อนรถ กูบอกให้เลยการผ่อนรถเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆเลยในชีวิต นะเพราะอะไร รถ มึงออกมาปุ๊บเนี่ยนะ มันลดมูลค่าไปแล้วอ่ะ 20% มึงไปขายคืนเดี๋ยวนั้นดิมันลดลงมาแล้ว 20% แล้วดอกที่มึงจะจ่ายไปอีกกี่ปี แล้วค่าทวงถามครั้งละ แล้วค่าดอกที่มึงยังไม่ได้จ่ายเท่าไหร่อีกทีเนี้ย แล้วมึงยื้ออยู่อย่างนั้นเนี่ย โอ้โหแบบกูบอกให้เลยมึงถ้ามึงยังไปผ่อนรถผ่อนบ้านผ่อนอะไรก่อนเนี่ย เสร็จ นะเสร็จ กูนี่ ถ้าอยากได้นะถ้ามีความปรารถนาที่ไม่ใช่อยากใช้ความปรารถนาถ้าปรารถนาแล้วเนี่ย นะ ซื้อสดเลยไม่มีไม่ซื้อไม่มีไม่กิน ไม่มีไม่ทำ เข้าใจไหม แล้วกูมีแต่สิ่งที่มัน งอกเงยให้งอกเงยมาไม่ใช่ว่ามูลค่าลดลงลดลงไม่เอาต้องมูลค่ามันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ฉะนั้นจึงทีนี้ มองมุมกลับคือการ นะเขาเรียกว่าอะไร เท่าที่จำเป็น เท่าที่จำเป็นเลย นะ พวกทำงานใหม่ๆเนี่ยได้ทำงานเงินเดือนเท่านี้บัตรเครดิตโอ้โหบัตรอีออนกูเป็นมาก่อนสมัยนั้นน่ะ บัตรเครดิตบัตรอีออนน่ะ นะใช้บางทีวันนั้นเป็นแสนน่ะ สมัยนั้นน่ะ สมัยที่มันแบบโอ้โหรุ่งเรืองมากสมัยเมื่อ20กว่าๆหน่อยๆสมัยนั้นน่ะ หมดตูดเลยวันเดียวอ่ะ สมัยนั้น กูผ่านมาหมดแล้วเรื่องพวกนี้ นะ มึงต้องเข้าใจว่าห้ามมีหนี้ เข้าใจไหมห้ามมีหนี้ เข้าใจไหมเก็บออมทีดิประหยัดแล้วใช้เท่าที่จำเป็นเนี่ยมึงเข้าใจแค่นี้มึงก็รวยแล้วไอ้สัตว์ คือความโง่อะ มันไม่ได้โง่หรอกมึงน่ะตกเป็นเหยื่อ ของเขา มึงเข้าใจไหมมึงก็ตกเป็นเหยื่อของเขา มัน ผมไม่อยากจะพูดเลยอะนะไม่อยากจะพูดเลยอะตกเป็นเหยื่อของเขาเขาวางหมายหมดแล้วเขาหลอกล่อมึง ให้มึงหลงไหลไปในแต่เรื่องดีๆมึงพูดแต่มุมดีอะ อย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างเงี้ย แล้วมึงก็เห่อเหิมไปกับสิ่งที่มึงเป็น สภาวะนั้นๆจบงานใหม่ออกงานเพิ่งทำงานใหม่โอ้หลงไหลไปกับมัน โอ้เห็นเพื่อนมีรถกูก็อยากมีรถเห็นเพื่อนมี พาแฟนสวยๆไปเดินห้างก็อยากจะนั่นเหมือนเขาใช้จ่ายเอากูเป็นมาก่อนทุกอย่างน่ะกูเป็นมาก่อน ไม่งั้นไม่มาเล่าให้พวกมึงฟังหรอก ได้ นะฉะนั้นมัน นะ สำคัญเข้าใจไหม และไอ้เรื่องกินเหมือนกันไอ้ห่า นะไอ้เรื่องกินเหมือนกัน คอมเมนต์มาว่า จะหยุดไปปะ
หยุดบ่ได้มันบ่นั่น
แบตอ่อนแล้วอ่ะแล้วจะเริ่มจบแล้ว คอมเมนต์มาว่า อยากจะกินอะไรก็กินกินไปเถอะ นะขอให้ไม่ปวดกูไม่มีทาง คนที่เขา <coughs> ทำมาหากินน่ะ อยู่บนโลกใบนี้เนี่ย ที่เขาจะมีความสุข ขันธ์ห้าร่างกายและสบายใจเนี่ยเขาต้องมีความเข้าใจที่ถูกต้อง มีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นรุ่นน้องเขา เล่นขายเขาทำมาหาเขาขายของเหมือนกัน อยู่ที่ตลาดแล้วก็ เริ่มออกกำลังกายแล้วเริ่มออกกำลังกายเล่นเวทเล่นเลย พอเล่นเวทเสร็จปุ๊บทีนี้ พี่ครับ เดี๋ยวนี้ผมต้องเลือกกินละ ผมต้องเลือกกินละ อกไก่ไข่ต้มฟักทองนึ่งอะไรประมาณแบบเนี้ย นะกินสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เลิกเหล้าต้องเลิกเลยเหล้าเบียร์ผมต้องเลิกเลยโอ้โหกล้ามมันเป็นมัดมัดเลยนะแล้วก็มีกำลังวังชา นะไม่ใช่นึกอยากจะกินไม่ได้มันต้องรู้ว่าอะไรควรหรือไม่ควรถามว่ากินได้ไหมกินได้ กินได้เหล้าบุหรี่ ยาเสพติดหรืออะไรก็ช่างมึงกินได้อะนะที่เขากินกันอยู่เนี่ย แต่ควรไหม เรื่องควรไหม ทีนี้มึงจะรู้ว่าควรหรือไม่ควรมึงต้องมีความเข้าใจที่ถูกต้องเข้าใจไหม นะ ฉะนั้นโอเคมึงต้อง เอะใจกูนี่เอะใจมันเกิดอะไรขึ้นกูเอะใจเสร็จปุ๊บทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เพื่ออะไรอะไรยังไงกูใช้ปัญญาเสร็จปุ๊บอ๋อ เพื่อต้องการให้เรา เข้าใจอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วควรปฏิบัติยังไงอะไรเงี้ยจบ ทีเนี้ย <coughs> เสร็จปุ๊บมันก็จะเห็นว่า นะก็คือ นะ ฟัง ฟังจากเราเราไม่ชอบนี่ว่าเราชอบนี่ว่านี่แหละ พระอรหันต์เขาอยู่กับรู้อย่างเงี้ยตรงนี้แหละกูชอบนั้นกูไม่ชอบนี่นี่ว่าอะไรเนี่ยมันถึงเห็นของมันอยู่เรื่อยๆนะไม่ใช่อะไปอยู่กับรู้ไม่ใช่นะมันรู้ของมันเองไม่ใช่ไปอยู่กับรู้นะมันอยู่ในสภาวะของมันเองแต่เขาใช้ภาษาอยู่กับรู้แต่พวกมึงอะไปเอาภาษามาตั้งไว้แล้วไปเล่นกับมันนะ เหมือนกูกินข้าวมื้อเดียวได้เนี่ย นะไม่ใช่ว่ากู อยู่ดีๆกูกินข้าวมื้อเดียวแล้วไม่ใช่ นะกูกินอาหารถูกต้องแล้วมันเลยเป็นมื้อเดียวเองโดยอัตโนมัติบางทีออกกำลังกายก็กิน2มื้อ นะ เป็นบางครั้งบางคราวก็แล้วแต่จังหวะมันอยู่ที่ความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วมันจะเป็นไปทิศทางที่ถูกต้องเองนะในทางที่ถูกต้องเองเข้าใจไหม อ่ะ โอเคนะพอละแบบมันจะหมดนะก็ นั่นแหละนะหนึ่งฟังจาก ปากพระอรหันต์ที่เป็นเนี่ยที่พูดเป้าเป้าเป้า จนน้ำลายไหลอยู่เนี่ยนะสองฟังจากธรรมชาติเนี่ย สาม ฟังในจิตใจตัวเองเนี่ยฟังความรู้สึกนึกคิดของตัวเองเนี่ย นะ จะฟังมันได้ไงก็คือธรรมชาติมันจะสอนเราเอง และธรรมชาติจะสอนเราได้ไงก็คือฟังจาก ปากพระอรหันต์ผู้รู้แจ้งจริงๆเข้าใจไหมเข้าใจจบ